สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับ เดี๋ยวมายามกับดักหนูกันครับวันนี้จะมีตัวไหมครับ ที่เก่าครับหมายเดิม เดี๋ยววันนี้ก็ จะเก็บบางจุดมา เปลี่ยนใหม่ครับ ไม่ค่อยติดแล้วใส่ซ้ำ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  เดี๋ยวมารู้ไงครับ อย่างหลังนี้ เมื่อวานลั่น วันนี้ไม่ผ่านเลยครับ ไม่ผ่านเลย นี่มีลมครับนี้ อ้าวติดครับติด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  โอ้ใส่ไว้สองหลัง ติดหลังไหน โอ้หนู ท้องขาวครับ ท้องขาวก็ไม่เป็นไรครับเฮ้ยนกขาวทุกทีไม่ค่อยมีนะ เนี่ย ท้องขาว ทุกครั้งไม่ค่อยติดตัวแรกครับท้องขาวเลย เอ้ยท้อง ขาวตัวใหญ่ครับท้องขาว ผมกลับ ตัวนี้ หลังนี้ลั่นครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือครับ ใส่ถุงมือก่อน นิ่งกริบ นิ่งกริบนิ่งกริบ ไม่มีลั่นไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวกลับเหล็กกันครับ กลับเหล็กกันนิ่งเลยครับ หมดตัวก็นิ่งสิครับ ไม่มีตัว โอ้โหตกตกตก ติด โดนละโดนครับโดน จังหนักสิครับตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น จับหางก่อน จับหาง เดี๋ยว เหยียบก้านคอนก่อนครับ ขออนุญาตจัดการก่อนครับ ก้านคอสิครับ นี่ครับ ข้ามายังเอ่ย ข้ามายังไงเอ่ย กับบ่วงดีด นี่ครับ เดี๋ยวแกะกันครับ ผลงาน โดนครับโดนจนได้ตัวใหญ่ยังไม่เคยได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โดนจนได้ โดนจนได้หลังนี้ ครับ ก็โดนสิครับนี่ครับ โอเคใส่ ไปแล้วต่อ ไปครับเดี๋ยวไปยามกับเหล็กกัน ในป่าอ้อยเนาะ หมายแรกนี่ครับ หมายแรกอยู่นี่ ทิ้ง มีขยับมีขยับ โอ้โดนครับโดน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  โดนสิครับ ก้านคอ นี่ครับ ก้านคอสิครับนี่ครับ ใส่ถุงใส่ถุง ไปกันต่อครับ แถวนี้ไม่ใส่เลย นี่หนึ่งไม้ อุ้ยหงายท้องครับ เฮ้ย ไม้งี้มีตัวด้วยเหรอ ไม้งี้มีตัวด้วย เนี่ยครับ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ต้องซ้ำซะแล้ว คืนนี้ต้องมาซ้ำครับ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ครับ ไม่ได้ใส่ ตัว ก้านคอสิครับมากิน หัวเชื้อเรา หัวเชื้อเรายิ่งแรงอยู่ ไป เดี๋ยว จะลืมอีก เก็บก่อนครับเก็บครับ อยู่ใกล้กันนี่ครั้งนึงครับดูกันครับ ใส่แล้วค่อยมาสรุปกันครับวันนี้ นี่ครับ ยอด เอาละ พอได้คั่วครับพอได้คั่ว นี่ครั้งหนึ่ง ดึงไม้ออกกัน นี่เนี่ยโอ้นี่ ดึงไหมเฮ้ยลั่น ลั่นอยู่นะ เฮ้ย หลุดเหรอ ทางเดียวกันไปนู่น นี่ไม่ได้ตัวครับ ลั่นแต่ไม่ได้ตัวอยู่ใกล้ๆกันน่าจะทางเดียวกัน น่าจะไปตายนู่นนะ กัดหญ้าเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยซ้ำครับเดี๋ยวค่อยซ้ำ ไปกันต่อ หมายข้างใน หมายข้างใน ไปดึงธงก่อนครับ ดึงธงออกก่อน เดี๋ยวหลง ตัวนี้เป็นยังไงคือขยับเข้าไป คือเราขยับเอง ดึงธงครับ โอ้โห หนูขยับเข้าไป หนูคาบกลับ โอ้โหเข้าด้านหลัง ตัวนี้เข้าด้านหลังครับ ตัดอ้อยครับ ยังไงก็ซ้ำครับวันนี้ ซ้ำเลยครับ โอ้ยอยู่ไง ดำมาเอ้าโดน ไม่โดนสิครับ โดนสิครับอย่างนี้ อยู่งี้เลยครับ โดนสิครับอย่างนี้ ใส่ไว้ใน นี่ครับ เรียบร้อย เก็บสิครับ ก็ยังพอได้ตัวอยู่ รูมัน ครับ ไป ไปต่อครับ มาสรุปผลงาน หนูป่านี้ครับ อีก2ตัว 3 4 5 6ตัวนี้ 6นี่หนูท้องขาวครับ7นะ วันนี้7แต้มนะ จะ แต้มไซส์ดีๆครับ ไป ครับ คลิปนี้ก็ ลาไปเพียงนี้ครับอย่าลืมกดติดตาม กันด้วยนะครับ ฝากด้วยครับผมไปครับบ๊ายบาย